สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคน ทุกคน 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 เพื่อนๆ <coughs> เดี๋ยวนะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ อ่า เป็นวันอาทิตย์ วันนี้พี่นุ่นไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะเป็นวันหยุด ก็จะมีเวลาพักผ่อนก็คือเสาร์อาทิตย์จ้ะ แต่ว่าวันเสาร์บางครั้งก็มีลูกค้าค่ะ แต่วันอาทิตย์ก็คือจะเป็นวันหยุด พี่นุ่นจะไม่ทำงานนะคะ วันนี้พี่นุ่นจะเอาบรรยากาศ ที่สวนหลังบ้านนะจ๊ะ เพราะว่ามันเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ มันก็จะเป็นแบบอากาศเย็นฝนตก จะพามาดูที่บ้าน เนี่ยค่ะ ใบไม้จะเริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็เขาก็จะเต็มเลยค่ะ ร่วงเต็มบ้านเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นบรรยากาศที่แบบ อ่า เขาเรียกเหงา <laughs> บรรยากาศมันจะเหงาจ้ะช่วงเนี้ย เนี่ยค่ะ ลมพัดเย็นปล่อยๆเห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลือง เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง แล้วเขาก็จะร่วงเต็มเลยค่ะ ก็ต้องทำความสะอาดจ้ะ ทำความสะอาดกันยกใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะเนี่ย เขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วค่ะ สีแดงแล้วเขาก็ ก็จะร่วงเต็มเลย ประมาณเดือนหน้านะคะ ก็จะไม่มีใบเรา มันก็จะมีแต่กิ่ง แต่ต้น มันก็บ่งบอกถึงว่าหน้าหนาวมาเยือนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบองศาจ้ะ ข้างนอก ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวกันค่ะ ดูแลสุขภาพ เนี่ยค่ะ พี่นุ่นก็เอามาให้ชมบรรยากาศ เพราะว่าเมืองนอกมันจะไม่เหมือนเมืองไทยเนาะ เมืองไทยอ่ะ แต่ได้ข่าวว่าเมืองไทยก็อากาศจะเริ่มเย็นเดือนพฤศจิกายนค่ะ ความหนาวจะมาเร็วกว่าทุกปี เพราะว่าตอนนี้โลกของเรามันอ่าเป็นภาวะโลกร้อนนะคะ อ่า สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงนิดนึง แล้วก็ ก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง ก็เย็นๆจ้ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ พี่พี่นุ่นก็ เอามาทักทายแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนแค่นี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย